BMW 2 Series Coupe ใหม่รุ่นล่าสุดนะครับ เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายของการที่จะพัฒนาและก็ผลิตรถในช่วงปลายฤดูร้อนแล้วนะครับ BMW ได้มีการเพิ่มไลน์อัพของซีรีส์สอง Coupe ใหม่ตัวนี้นะครับ จะเป็น เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ xDrive Coupe รุ่นนี้จะมีเครื่องยนต์ที่เป็น BMW TwinPower Turbo inline-six และให้กำลังสูงถึง สามร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า ในขณะที่ใช้เกียร์ Steptronic Sport แบบ แปด สปีดเลยนะครับ กำลังทั้งหมดจะส่งผ่านระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่เป็น xDrive ด้วย และในตระกูล 2 Series Coupe นะครับ จะขยายความกว้างขึ้นในทุกรุ่น มีการปรับให้มันมีความแข็งแรงขึ้นนะครับ แรงบิดก็มีการปรับให้มากกว่ารุ่นก่อนๆ และในภาพต้นแบบนะครับ มีการพรางลายของรถทั้งคันเลยนะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆ ไม่ค่อยชัดเจนกันเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม BMW บอกไว้ว่าการออกแบบภายนอกนั้นนะครับ จะมาพร้อมกับหน้าแบบใหม่ สปอยเลอร์อัจฉริยะด้านหลังนะครับ ระบบ Air Content Air Deflector อย่างไรก็ตามนะครับ เท่าที่ดูในรูปก็สวยใช้เลยนะครับ ถ้าใครเป็นสาวก BMW ก็อย่าลืมติดตาม BMW Series สอง Coupe คันนี้ด้วยนะครับ